สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้แนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ 9เนาะ9 สิงหาคม 2023 ครับผม จริงๆเราผมได้ปล่อยไปในคลิปไลฟ์สดรุ่นผลหวยลาววันที่ 7 เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่า อันนี้มาเฮ็ดคลิปแยกนะครับ เพื่อจะได้รับชมกัน ตั้งหากเนาะโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถือว่าเป็นการ สนับสนุนการหาข้อมูลอีกช่องทางหนึ่งครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อทั้งสองช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ครับ เลขมีเขามีหลุดนะพี่น้อง เลขมีเขามีหลุด ผมว่าส่วนมากทุกท่านเข้าใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ไปดูกันเลย <laughs> ขออนุญาตเป็นกองหลังครับ นี่นะครับ บังเอิญไปตรงกับ อันนี้เป็นความบังเอิญอีหลีนะ มาตรงกับผลฮานอยบ่แม่นมาตรงกับแนวทางฮานอยมื้อนี้พร้อมเนาะมื้อนี้วันที่9เนาะ5 6 7 8 9นะครับ เลขเด่นกับตัวเดียวกันอีกนะครับ5กับ6คือกัน แนวทางเดียวกันเลยเด้อครับน้อยกับลาวมื้อนี้5 6 7 8 9เลข5ตัววินเป็นเลขชุด2ตัวได้25ชุดได้ครับพี่น้อง ถ้าวินเป็นเลขชุด3ตัวแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหามก็จะได้10ชุดครับ เลข5คือกันเลยครับ2ตัวเน้นๆสิเป็นหยังไปบ่ได้นอกจาก5 6งวดที่แล้วมันออก7 1 3 5เนาะ เอา57ครับ ตัวนี้มักเลข7เพราะว่าคิดว่ามันสิเหลือนะครับ แล้วก็6 7ครับ ส่วน3ตัวเน้นๆก็สิเป็น7 5 6 8 5 6 9 5 6ที่ผมวิ่นเลขชุด3ตัวแบบนี้เพราะว่าผมคาดว่าเลข เด่นผมเลข5กับเลข6สิมาหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับเนาะ เลข3ตัวก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเสื้อมันในเลขเน้นๆก็เอาแค่นี้ไปเลยครับอย่างละ3ชุดครับ2ตัวกับ3ชุด3ตัวกับ3ชุดครับ หรือถ้าอยากเพิ่มความไปได้แล้วเสียในเลขเด่นก็ เอา5กับ6ไปรูดกับเลขวินข้างบนครับก็จะได้5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9นะบนล่างก็สิเป็น32ชุดครับ จากเลข2ตัววินกับเลข5ตัวเนาะ32ชุด หรือถ้าเสื้อมันในเลขวินเลขวิ่งเลขรูดผมก็เอาเลข5ไปรูดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ บนล่างก็38ชุดเนาะ เลขชุด4ตัวครับ รอบที่แล้วก็บ่ออกเลขหามนะนี่7135นะครับ เอารอบนี้ มันสิเป็นหยังล่ะ 6759นะครับ 8765นะ 2ชุดครับ สำหรับเลขชุด4โตเนาะ แบ่งปันไป2ชุดเด้อพี่น้อง การจับเลขชุด4ตัวนี่บ่มีสูตรหยังครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักครับผม แต่วิธีการได้มาซึ่งเลขเด่นเนี่ยผม วิธีการได้มาซึ่งเลข5ตัวเนี่ยผมเคยแบ่งปันไปแล้วเนาะ ในงวดที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็สิบ่เว้าซ้ำอีกแล้วกัน ถ้าเปลี่ยนสูตรยามใดสิได้เว้าสู่ฟังครับ ตามนี้ครับ ต้องบอกไว้เลย เลขตัวเดียวกันกับเลขฮานอยมื้อนี้นะครับฮานอยกับลาวเลขชุดเดียวกันเลย5 6 7 8 9ครับเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดก็ตัวเดียวกัน ถามว่า ตั้งใจบ่ครับบ่ได้ตั้งใจมันเป็นความบังเอิญครับ นะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี่ยผมไลฟ์สดไปในวันที่7นะครับในคืนวันที่7เนาะ ตอนรุ่นหวยลาวเนาะ เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้ว นะครับ แล้วก็มาคำนวณหวยฮานอยเมื่อคืนนี่แบ่งปันไปแล้วเนาะ แล้วก็มาเปิดเบิ่งมื้อนี้นะครับเสาร์วันที่9นี่ มันเลขตัวเดียวกันนี่นะ <laughs> นะก็ตามนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กิตติเนเด้อนะ ถ้ามันๆจากเลขของกิตติอยากสนับสนุนการ เป็นน้ำชากาแฟก็ยินดีต้อนรับครับ บ่ปฏิเสธเนาะแต่ว่าก็ มันก็บ่เข้าถ้ามันบ่เข้าหลายมื้อแล้ว <laughs> ถ้าบ่ได้หลายเอาจังซี่นะถ้าบ่ได้หลายเนาะ ก็บ่ต้อง สนับสนุนก็ได้ครับสนับสนุนเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้ก็ยังดีใจเลยครับ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องสวัสดีครับ